ลูกรักของพ่อทุกคน ขณะที่ฟังเสียงพ่ออยู่นี่ลูกอย่าฟังเพลินนะ เมื่อเวลาฟังก็ต้องใช้สมาธิจิตศีลสมาธิปัญญาต้องครบ ใช้กำลังญาณตามที่ลูกมีอยู่ ใช้อนาคตอตีตังสญาณถอยหลังชาติในอดีต ถ้าไม่มั่นใจก็จับจิตของตัวให้ผ่องใสทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระท่านเจ้าหรือว่าหรือว่า หรือว่าท่านปู่ ขอดูภาพในอดีตว่าสภาพเป็นยังไง หลังจากนั้นมาปรากฏว่าพระเจ้าพังกราชก็ไม่ส่งสวยแต่ว่าก่อนการนั้น เด็กชายพรหมและพรหมกุมารก็ส่งคนของตนเข้าไปเป็นทาสของขอม รับใช้ขอมด้วยคนที่ส่งเข้าไปเป็นคนที่มีความฉลาด และก็เป็นคนที่มีฝีมือดี พร้อมที่จะเป็นหน่วยหลังทำลายชีวิตขอมและพาหนะและการเคลื่อนไหวของขอม ในด้านนี้ก็ปรากฏว่าเตรียมรบพร้อม เครื่องกษัตริย์ทั้งหมด กราบทูลขอพระราชบิดาว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปควรจะแต่งองค์พระองค์เป็นกษัตริย์ ชาวบ้านพอได้ฟังก็ชัยโยโห่ร้องพร้อมกันว่าควรแล้วพระเจ้าค่ะ จะได้ไปเป็นเมิ่งฝันของประชาชน อำมาตย์ข้าราชบริพารคนทุกคนแต่งเครื่องแบบเป็นทหารเป็นในหมวดในหมู่ในกองเป็นแม่ทัพเป็นต้น เวลานี้ปรากฏว่าเขตของไทยมีความรุ่งเรืองสวยสดงดงามแต่งตัวด้วยเครื่องยศถาบรรดาศักดิ์ ที่เป็นอย่างนี้เพื่อเป็นการปลุกกำลังใจว่าไม่ใช่รบกันแบบทาส หรือเอาขอทานเข้าไปตีกัน เครื่องแต่งตัวเป็นการข่มฝันข้าศึก ในเขตไทยทั้งหมดประกาศห้ามห้ามขอมเข้ามาเด็ดขาด ถ้าขอมคนไหนแหยมเข้ามาในเขตไทยนั่นหมายถึงตาย ฝ่ายพญาขอม เห็นว่าคนไทยไม่ส่งสวยหนึ่งปีสองปีและก็สามปี ยังได้ส่งคนเข้ามาดูลาดเราว่าไอ้เจ้าไทยนี่มันจะแข็งเมืองจริงๆหรือยังไง แต่ปรากฏว่าคนของขอมที่เข้ามาดูลาดเรา ก็เลยไม่เหลือแม้แต่เงาชีวิตก็ไม่เหลือ นี่ถือว่าขอมบุกไทย เราถือเป็นปฐมฤกษ์ เอาชีวิตของขอมเป็นเดิมพัน ในเมื่อเราฆ่าโทษเขาก็โกรธ แต่เราก็ไม่ต้องการกลัวเขาโกรธเราต้องการจะทำลายชีวิตเขาเป็นการข่มขวัญ ฉะนั้น คนที่เด็กชายพรหมมหาราชมาเป็นปีที่สามพรหมอายุได้สิบเก้าปี เมื่ออายุได้สิบเก้าปีตอนนี้เองปรากฏว่าขอมเตรียมทัพ และความจริงไทยเราเตรียมทัพมาสามปี ตั้งหมวดตั้งหมู่ตั้งกองตั้งยุทธวิธีดอนดูยุทธวิธีการรบว่าถ้าเรารบเราจะรบที่ไหน เราอยู่แถวแม่สายเราก็มารบกันที่สันทราย เราจะตั้งทัพรับของที่นี่ ในการรบก็จัดเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นทัพปีกซ้ายปีกขวาทัพหน้าทัพหลังทัพหลวงตามที่กำลังคนจะมีอยู่ รวบรวมคนที่มีกำลังจริงๆเวลานี้ก็ได้ประมาณสี่หมื่นคน แล้วก็ตั้งกองหนุนไว้คนที่แก่หน่อยเด็กนิดเอาไว้ช่วยกันทีหลังถ้ามีความจำเป็น นอกนั้นเป็นหน่วยการเกษตรช่วยกันหาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหน่วยเสบียงนี่เรื่องใหญ่ เตรียมพร้อม ตั้งกองรบตั้งกองเรี่ยรายตั้งกองโจรไว้ทั้งสองข้างทาง ใครจริงกองโจรนี่ไม่ตั้งเป็นหมู่ใหญ่แต่เขาใช้ทหารธนู หมู่ละเก้าคนสิบคนอยู่ตรงเขาบ้างอยู่ตรงพุ่มไม้บ้าง ล้ำเข้าไปด้านหลังจากแนวหน้า ว่า เป็นหน่วยที่เรียกว่าเหมือนกับชาวนานะเขาทำแบบนี้นะ อาวุธวางไว้ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันบ้างเป็นชาวไร่ไถนากันบ้าง ทำปลูกผักปลูกหญ้ากันบ้างทำให้ข้าศึกไม่รู้ แต่ว่าหน่วยนี้ทั้งหมดพร้อมที่จะทำลายกำลังของข้าศึกโจมตีด้านข้าง ทำให้ข้าศึกพระวักพวนคิดว่ามีคนมากเอาลูกธนูมากๆเป็นธนูเพลิงบ้านธนูทำลายติดยางน่องบาง เมื่อถึงปีที่สามเราไม่ส่งสวยไปแน่นอนขอมว่าเตรียมทัพ คนของเด็กชายพรหม และพรหมกุมารก็ส่งข่าวมาให้ทราบ เมื่อเขาเตรียมทัพเราก็ยกทัพ ยกทัพไปตั้งรับที่สันทรายแต่ความจริงไม่เตรียมรับเตรียมรุก ลูกไปเชียงแสนลูกจะเห็นว่าเขาเขียนว่าที่นี่สันทรายแถวนั้นนะลูกรักทั้งหลาย เป็นแนวที่เราตั้งรับคนของเราอยู่ทั้งภาคพื้นดินข้างล่างและอยู่บนยอดเขากลางเขา คนที่อยู่ที่สูงใช้ธนูเป็นสำคัญ มาตอนนี้พ่อก็ลืมพูดไป ว่าพออายุสิบสองปีก็ปรากฏว่า คืนหนึ่งที่มีเทวดาเข้ามาเข้าฝัน พอวันพรุ่งนี้ให้เป็นไปที่แม่น้ำโขงจะมีช้างเผือกสามเชือก พ่อพูดมาแล้วได้อย่างจำไม่ได้นะ ถ้าเชือกหนึ่งจะปราบ ได้ทั่วทั้งเนี่ยทั้งทั้งทั้งหมดทั้งทั่วทั้งชมพูทวีปมั้ง อาแล้วปราบเป็นเจ้าโลกเชือกที่สองปราบชมพูทวีปได้ปราบเชือกที่สาม ถ้าสามารถจะปราบของได้หมด เป็นอันว่าตามกำหนดที่เวลาที่ไปคอยช้างเมื่อพระกราบทูลพระราชบิดาทราบ ว่าตอนกลางคืนเทวดามาบอกอย่างนั้น พระราชบิดาก็เชื่อมั่นในพระราชโอรส ว่าพระราชโอรสที่มาเกิดที่มาจากพรหมเทวดาต้องประคับประคองจึงอนุญาตให้ไปดักดู พอตอนสายแทนที่เห็นช้างลอยมาในแม่น้ำโขงกลับกลายเป็นงูหงอน สีแดงขาวโพลน งูใหญ่มาก เขาบอกว่าเชือกแรกถ้าเขามาได้จะปราบไปทั้งโทษทั้งไตรภพก็หมายถึงว่า เป็นเจ้าโลก แต่เด็กชายพรหมกับเพื่อนๆมองดูต้องการช้างกลายเป็นงูก็ปล่อยไป ตัวที่สองรองลงมาก็เป็นงูอีกย่อมมานิดหนึ่ง เป็นหงอนสีแดง ก็นึกแปลกใจว่าเรามาคอยช้างเทวดาบอกว่าจะมีช้างกลายเป็นงู นี่ปล่อยผ่านไปสองถ้าสามงูก็งูละเอาแน่ เป็นอันว่าตัวที่สามมันลอยมาก็เป็นงูตามเดิม เด็กชายพรหมยังมีบัญชาให้สหชาติทั้งหมด ว่างูหรือช้างไม่สำคัญเราต้องจับก็โผล่ลงไปในน้ำโดดกอดคองูทันที งูตัวนั้นก็กลายเป็นช้างเผือก เดินทวนน้ำ น้ำกำลังหลังกำลังไหลหลาก ที่นั่นจึงมีนามว่าบ้านควานทวน ถ้าไม่จะขับจะใสยังไงให้ช้างขึ้นจากน้ำช้างก็ไม่ยอมขึ้น จึงได้ให้สายชาติไปกราบทูลพระราชบิดาทรงทราบ พระราชบิดาก็เรียกโขนโหนมาโหนก็บอกว่าต้องใช้กระพังทอง เอากระพังทองไปตีล่อจึงจะขึ้นโหนเขาก็เก่งแต่ความจริงกระพังทองนี่มีอยู่แล้วไม่ใช่ทำวันนั้น ตามที่ประวัติศาสตร์ที่จะเขียนทำวันนั้นนะทำไม่ทันหรอกปะโถ จะทำทันอะไร ถ้าเตรียมอยู่แล้วสั่งให้พระเจ้าแม่ทำไปแล้วพระเจ้าแม่ก็คงทำไว้ จึงได้ให้คนแต่งกายสวยสดงดงาม ถือดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสกาวรามิตร จัดเป็นขบวนลงไป ไปถึงกราบไหว้เชิญพญาโคจสารขึ้นช่วยคนไทย แล้วตีกระพังทองช้างก็เดินตามกระพังทองก็ม้าล่อนั่นเอง เดินตามมาแบบสบายๆ พอมาถึงบ้านก็เกิดเมื่อมาถึงที่อยู่ก็ทำขวัญช้างมีบรรดาประชาชนทั้งหลายข่าวไม่ยาก ข่าวจากเสียงคนนี้ไปไกลว่าเวลานี้พรหมกุมารได้ช้างประกายแก้ว เป็นช้างเผือกขาวโพลนแต่ตัวระยับคล้ายแก้วประดับตัว สวยสดงดงามมาก จึงได้ทำร่างแหใส่หน้าช้าง แล้วก็ทำอะไรต่ออะไรเยอะๆต่อมาเมื่อได้ช้างมาแล้วขณะที่ช้างตัวนี้ปล่อยเข้าในป่าไม่มีการใส่ปลอกเพื่ออิสรภาพ ใช้รางที่ยังสำหรับจะกินหญ้าก็รางทองคำ เข้าไปในป่าสัตว์ร้ายยอมราบคาบแก้วกลัวช้างนี้ทั้งหมด แต่ในเมื่อกลัวช้างนี้ทั้งหมดแต่ปรากฏก็มีช้างอีกเป็นจำนวนมากเข้ามาร่วมฝูงด้วย โดยไม่ต้องไปต่อช้างไม่ต้องไปดึงช้างช้างเข้ามาประชาชาติ มันเป็นเป็นเรียกว่าเป็นร่วม ขอให้ช้างตัวนี้เป็นหัวหน้าตามเข้ามาในเวียง เป็นอันว่าทุกคน ดีใจมากมีช้างแล้วก็มีม้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งม้าชาญในก็มีเยอะ การจะฝึกจะปรือช้างในการรบก็รู้สึกว่าทำง่ายๆพูดภาษาคนพูดแบบไหนทำแบบนั้น แล้วก็มีความฉลาดดีไม่ดีก็ฝึกคนซะด้วยช่วยคนมีความฉลาด นี่เป็นอันว่าการยกทัพไปคราวนั้นก็ที่มีช้างพลายประกายแก้ว ซึ่งเด็กชายพรหมและพรหมกุมารเป็นคนประทับ ทรงเครื่องเป็นแม่ทัพใหญ่แต่งตัวสง่าผ่าเผย สำหรับพระราชบิดาประทับเป็นหลังช้างช้างหนึ่งมีเศวตฉัตรกั้นเป็นจอมทัพ แล้วก็มีแม่ทัพในกองแต่งตัวสวยๆเรื่องสวยๆนี่เป็นเรื่องของผู้หญิง ที่พรหมกุมารกราบทูลพระราชบิดาและพระราชมารดาว่านักรบทุกคนจะต้องแต่งตัวสวย ความแต่งตัวสวยเป็นการ เขาเรียกว่าตัดไม้ข่มนาม เป็นการข่มกำลังใจกันไปในตัวเสร็จ ไม่ใช่ว่าเขาแต่งตัวสวยเขาพวกเราก็จอกงอกง่อย มีมีเกราะเงินมีเกราะทองตามตำแหน่ง พลทหารทั้งหมดก็ใช้เกราะเงินแกมทองคลิปทอง นายทหารก็ใช้เกราะทองแม่ทัพใช้เกราะทองประดับเพชร มันมีความสง่าผ่าเผยเรื่องการแต่งตัวสวยเนี่ยเป็นการให้ข้าศึกครั่นคร้าม เป็นจิตวิทยาหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะมีการรบ เราก็ยังพร้อมรับแล้วก็พร้อมรบยังแต่งตัวสวยโฉดโฉม ถ้าพร้อมเพราะขอมยกทัพมาตามธรรมดากองทัพเขาต้องตั้งค่ายประจันหน้ากัน เมื่อตั้งค่ายประจันหน้ากันแล้วจึงจะเจรจา คุยกันก่อนแล้วก็ตีกัน กำลังของข้าศึกที่ยกมาเวลานั้นกำลังมากกว่าประมาณสี่เท่า ดูกองทัพของไทยเราก็จ้อยร่อยนิดเดียว แต่แม่ทัพยิ้ม แล้วก็แล้วลูกน้องทัพ สองร้อยห้าสิบคนยิ้มนำกลุ่ม ชี้ให้ดูว่าพวกนี้ไม่มีชีวิต เขาเป็นการปลุกใจกัน บอกเจ้าพวกของพวกที่มานี่มันเป็นผีทั้งหมด มันจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้นี่ดูที่ว่าเครื่องแต่งกายมันก็สู้เราไม่ได้มันเป็นอสุรกายแท้ๆแล้วมาอย่างต้องเกณฑ์กันแต่ของเราไม่มีการเกณฑ์เรามาด้วยกำลังใจ การจะรบแพ้หรือชนะมันอยู่ที่กำลังใจเป็นสำคัญ แล้วก็เรามีความสามัคคีกันมีความหวังดีกัน เนี่ยลูกหลานที่รัก การที่เราจะชนะกันจะมีการอยู่ร่วมกันด้วยดีก็ต้องอาศัยการชนะกำลังใจเป็นสำคัญ ถ้าหากว่าเราไม่สามารถชนะใจได้เราก็ชนะแต่แรงกายมันไม่ชนะจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่อยู่ด้วยกันในโลกรักต้องมีความสามัคคีกัน เป็นนั้นว่าขบวนการของเราเนี่ยจะเรียกว่าขบวนการและกลุ่มของเราก็ได้ เวลานี้เต็มไปด้วยอันตราย เขาใช้วิธีการหลายแบบ ที่จะให้ทำให้พวกเราแตกกันไม่ใช่อยู่ และนอกจากนั้นเขาก็ใช้กำลัง ที่จะประหัตประหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือพ่อ และบริการที่สองก็ลูก บรรดาลูกทุกคนต้องระมัดระวัง เขาจะหาทางบ่อนกำลังใจจะทำอันตรายกับภาณะของเรา พาหนะของเราที่ขึ้นไปถ้าบังเอิญไปหกล้มจมคว่ำเป็นอันตรายสองสามคราวคนก็ไม่ไว้วางใจในพ่อเขาคุ้มครองไม่ได้ เขาจะทำให้กลุ่มเราแตกกันเมื่อความแตกสามัคคีเกิดขึ้น ความมั่นคงของชาติมันก็หมดไป จะคิดว่าคนกลุ่มเรามีไม่กี่คนมีความสำคัญยังไง จะลืมว่าคนทุกคนแต่ละกลุ่มละกลุ่มกลุ่มเล็กๆถ้ารวมกันเข้าเป็นหลายๆกลุ่มมันก็เป็นกลุ่มใหญ่ ดูแต่ไม้เรียวหนามแล้วไม้ขีดตอก ถ้าแบ่งเป็นชิ้นๆทีละอันละอันมันก็หักง่าย แต่รวมเข้ามาเป็นกลุ่มเก้าอันสิบอันมันก็หักยากแต่ไม้เป็นกลุ่มๆเก้าอันสิบอันถ้ามันมีหลายๆกลุ่มกำลังของชาติก็เต็มไปด้วยความสามัคคี เต็มไปด้วยความมั่นคง แล้วก็จงอย่าคิดว่าชาติเนี่ยจะต้องใช้แต่เฉพาะกำลังทหาร คำว่าทหารก็คือคนไทยทุกคนเป็นทหาร แต่พ่ออยากจะให้คติเตือนใจเพราะเวลานี้ที่พ่อพูดนี่มันเป็นวันที่ อ่าเป็นวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบยี่สิบสอง เป็นเวลาที่เขาหาเสียงเลือกผู้ตั้งเลือกตั้งผู้แทน ผู้แทนคนไหนดีคนไหนไม่ดีดูไม่ยากหรอกลูก คนที่จะมาเป็นผู้นำของเราเป็นตัวแทนของเราเนี่ย ลูกจงมองดูตัวของลูกว่า ลูกต้องการให้คนอื่นเห็นว่าลูกเลวแล้วว่าลูกดี ผู้แทนของเราถ้าเขาทำดีก็หมายถึงว่าพวกเราดี เขาจะเห็นว่าพวกเราเนี่ยเป็นคนดีสามารถเลือกความคนดีเข้าไปได้ ถ้าเราเป็นคนเลวเราก็จะเลือกคนเลวเข้าไปได้ ดีหรือเลวเรามองดูกันตรงไหน ความดีหรือความเลวเนี่ยก็ดูกันที่จริยา คือหนึ่ง ทานการให้ จะไปที่ไหนก็ตามต้องดูสืบประวัติเสียก่อน ว่าคนจะเป็นผู้แทนของเราเนี่ยเคยมีจิต กว้างขวางอบอ้อมอารีเมตตาปราณีกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรือเปล่าเพื่อนคนไทยด้วยกันหรือเปล่า เขามีไหม <coughs> ยามปกติเราเคยเห็นหน้าเขาบ้างไหมหรือว่าเขาทำงานส่วนใดเป็นสาธารณประโยชน์บ้าง แล้วหรือว่าก่อนที่จะมาเป็นผู้แทนไม่เคยไม่เคยเห็นหน้าเลย แต่พอก็เพิ่งจะมาดีเมื่อตอนเป็นผู้แทนเนี่ยเจอหน้าใครก็ไหว คนประเภทนี้อย่าเลือกกันมาเลยลูก ถ้าเลือกมาแสดงว่าเราทั้งพวกเลวทั้งหมดนึกว่าคนเป็นคนโง่ทั้งหมด เพราะเพียงแต่เขาจะต้มง่ายๆแบบนี้เราก็โอเคกับเขาแล้วนี่ แล้วกินแค่เขาโกหกเพียงเท่านี้แล้วก็เชื่อว่าเขาดี ในเมื่อเขาไม่ดีและไม่เคยหน้าเขาขาดการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันมันเป็นคนไม่ดี เราเลือกเขาเข้าไปก็แสดงว่าเราเนี่ยเป็นคนไม่ดี แล้วมาบริการที่สอง ปิยวาจา เวลาจะเลือกคนที่เป็นผู้แทนเข้าไปเราจะต้องคิดวาจาที่เขากล่าวทุกถ้อยคำนั้นเป็นวาจาของเรา นี่เท่าที่สังเกตดูก็ดูอย่างนี้เวลาเขาเลือกเขาพูดด้วยเหตุด้วยผล ไม่ใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกันไม่ทำไม่เรียกว่าไม่ให้ร้ายซึ่งใครไม่ไม่ร้ายใคร ใครจะดีใครเขาจะชั่วเขาไม่พูดถึง เขาพูดถึงด้วยเหตุผลอย่างเดียวว่าทำอะไรมันถึงจะดี นี่คนที่เป็นผู้แทนไม่ใช่ไปนั่งฟังด่า ถ้าคนชอบด่าแล้วก็อย่าเลือกเข้าไป แล้วเลือกคนชอบด่าเข้าไปเขาจะหาว่าเรานี่เป็นคนเลวคนได้วาจาด่าเป็นวาจาที่ไม่ดี วาจาที่ไม่ดีก็หนึ่งวาจาโกหกมดเท็จ สองวาจาหยาบ สามส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกกัน ห้าพูดไร้สาระไร้ประโยชน์ แค่สี่พูดสาระไร้สี่ไร้สาระไร้ประโยชน์ นี่คนที่เราจะเลือกเขาให้เป็นเขาเป็นผู้แทนแล้วก็ต้องดูวาจาเขาไพเราะไหม พูดขึ้นมาเสียดสีใครบ้างเปล่าด่าใครบ้างว่าใครบ้าง คนประเภทนี้อย่าเลือกเข้าไปเลย เพราะเป็นคนเลวมีวาจาเลวก็แสดงว่าใจของเขาเป็นคนเลว เข้าไปก็เพราะการเลือกผู้แทนเนี่ยผู้แทนเราต้องการผู้แทนสร้างความสามัคคีไม่ใช่ผู้แทนแตกความสามัคคี จะต้องเอาดีก็ได้เหตุได้ผล ไม่ใช่เอาดีด้วยการด่ากันคนไทยเรามักจะชอบฟังด่าแต่พ่อก็ไม่ได้ดูถูกทุกคนทุกคน คนทุกคนเขามีปัญญา เราดูความสามารถดูใจโอบอ้อมอารี ไม่เห็นแก่ตัวถ้าบุคคลที่เห็นแก่ตัวอย่าเลือกเข้าไปเลยลูกเขารวยกันมาเยอะแล้ว ถ้าเราไปฟังแล้วหาคนดีไม่ได้เราก็ต่างคนต่างไม่เลือกมาซะเลย ถ้าเราจะเอาคนเลวเข้าไปเป็นผู้แทนของเราอย่าเข้าไป ถ้าถามว่าไม่เลือกก็จะเป็นการนอนหลับทับสิทธิ์ ความจริงเราไม่เลือกเสียเลยนั่นแหละดีถ้าหากว่าเราไม่ได้คนดี เลือกเข้าไปได้คนเลวหนึ่ง เงินของชาติเราต้องเสียไปเงินของชาติก็ได้จากหยาดเหงื่อแรงงานของเรา เราไปจ้างคนเลว ให้เขาไปทำความเลวแทนเราในสภา นอกจากนั้นเขายังจะสร้างความเลวถืออภิสิทธิ์ต่างๆคนใดถ้าอยากเป็นรัฐมนตรีอย่าเลือกเข้าไปเลยลูก คนประเภทนี้แสดงว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะแทนเรา เราเคยเห็นไหมพวกรัฐมนตรีที่เป็นผู้แทน เข้าไปสร้างความยุ่งยากให้เกิดในเวลานี้มีบ้างหรือเปล่า แต่เราก็ไม่ได้ดูถูกว่าคนที่เป็นผู้แทนนั้นไม่ดีไปทุกคนหมายความนี่พ่อหมายความให้เลือกคนดีเข้าไป แล้วเมื่อเลือกคนดีเข้าไปแล้วก็สังเกตไว้ด้านในอดีตใครอยากเป็นรัฐมนตรีอย่าเลือกเข้าไปเลย แล้วอยากเป็นนายกก็อย่าเลือกเข้าไป แต่อยู่ๆเฉยๆเขาไม่เชิญไปเป็นรัฐมนตรีเขาเชิญเป็นนายกอันนี้ควร แล้วก็ดูการบริหารในอดีตของในอดีตของเขาด้วยว่าเขาเคยทำดีและเคยทำชั่ว ใครเคยทำชาติให้บรรลัยมาบ้าง เคยใครเคยทำชาติให้ดีขึ้นมาบ้าง ในขณะที่โดยมากเราก็จะเจอผู้แทนหน้าเก่าๆมันเป็นของไม่ยาก ถ้าบังเอิญจะเป็นผู้แทนหน้าใหม่แล้วก็ต้องดูกำลังใจว่าเขาเคยมีความอบอ้อมอารีไหม นี่การเลือกผู้แทนเป็นอย่างนี้นะลูกนะ อย่าลืมว่าเลือกส่งเดชเขาถือว่าอย่านอนหลับทับสิทธิ์ แต่ถ้าเราเห็นว่าไม่ดีเราก็ไม่ควรจะให้ใช้สิทธิ์ของเราไปเอาคนไม่ดีมาเป็นผู้แทนเรา เขาจะเข้ามาเข่นฆ่าเรา ดีไม่ดีมีสมัยหนึ่ง เรือนนบขวิ่งกั้นแม่น้ำโขง สำรวจอาวุธที่ผ่านมา มีครั้งหนึ่งพ่อไม่ทราบว่าเป็นคำสั่งของใคร ห้ามเรือนนบขวิ่งเจ็ดวัน ปรากฏว่าเมื่อก่อนนี้ผู้ก่อการร้ายมีอาวุธน้อยคนหนึ่งและสองสามคนจะมีปืนหนึ่งกระบอก เรือนนบขไม่ตรวจลำแม่น้ำโขงเพียงเจ็ดวันผู้ก่อการร้ายมีอาวุธปืนคนละสามกระบอก นี่เป็นการเปิดช่องทางให้เข้ามาทำลายชาติ ก็แสดงว่าเขารับจ้างจากใครมาคนใดคนหนึ่ง แล้วก็ประการที่สองความปั่นป่วนของชาติ ความไม่มีระเบียบวินัย ความไม่มีระเบียบวินัยในชาติเนี่ยไม่เกิดจากใครมันมีอยู่สองสามสมัย เด็กโตกับผู้ใหญ่จะด่าใครก็ได้ทำลายใครก็ได้ แปลว่าชาติที่เป็นมิตรจะคิดประทุษร้ายทำลายเขาเสียเยี่ยวรถธงเขาเสีย เรือฟริเกต จะนำอาวุธให้มาเข้ามาประเทศไทยมีค่านับเป็นพันล้าน ซึ่งเราจะไม่ต้องจ่ายไปเยี่ยวรถธงเขาเข้าปรากฏว่าเขาเลยเบนหัวไปให้สิงคโปร์ นี่เงินของเราก็จะไม่มีอยู่แล้วไปทำแบบนั้นมันเพื่อประโยชน์อะไร ถ้าเราจะให้คนมาเป็นรัฐบาลนี่จะต้องเป็นคนที่มีความมีมันสมองยาวๆเห็นความดีของชาติเห็นความดีของประชาชน แสดงความเป็นมิตรรอบๆประเทศ เราอย่าถือว่าเขาเป็นลัทธิต่างกับของเรามันไม่สำคัญ เรื่องลัทธินั่นมันเป็นตัวหนังสือแต่ความดีไม่ดีมันอยู่ที่จิตใจของบุคคล นี่เป็นอันว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ใกล้จะเลือกผู้แทนราษฎรแต่ว่าถามว่าจะเลือกใครก็ต้องบอกดูก่อน ดูประวัติก่อนถ้าหากว่าเห็นว่าไม่สมควรก็ไม่ไปเลือกเสียเลยในเขตของเราก็ไม่ต้องมีผู้แทน ถ้ามีใครดีพูดดีเวลาที่เขาพูดไม่โจมตีใครแสดงเหตุแสดงผล และก็มีประวัติดี คำประวัติดีมีความอบอ้อมอารีแต่บุคคลทั้งหลายก่อนที่จะมาเป็นผู้แทนนานแสนนาน ดูไว้ก่อน ถ้าบังเอิญเราไม่สามารถจะรู้ประวัติได้ก็ดูลีลาในการพูดพูดชี้แจงเหตุชี้แจงผล พูดเพื่อความสามัคคีก็คงอยู่ ใครจะด่าจะว่าก็ไม่กระทบกระเทือนทำใจสบายๆถ้าถามว่าเขาด่าท่านท่านว่าอย่างไงเขาบอกว่าตามใจผมห้ามคำด่าไม่ได้ นัตถิโลเกอนินิโตคนไม่ถูกด่าว่านินทาไม่มีในโลกก็เป็นธรรมดา แต่ผมเข้ามานี่หนึ่งผมไม่ต้องการเป็นรัฐมนตรี สองผมไม่ต้องการเป็นเลขานุการ ผมต้องการเป็นผู้แทนของประชาชนฝ่ายเดียว และก็ดูการลงทุนเขา ไม่เลี้ยงเหล้าเมายาใครต่อใครพูดให้เหตุให้ผลถือว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไป เพราะคนที่เลี้ยงเหล้าเมายาคนที่ลงทุนมากเขาต้องการกำไรโลกรัก คนเราถ้ายังมีกิเลสอยู่ ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อว่าเขาดี ยิ่งมีกิเลสแล้วก็นำกิเลสมาใช้ในเวลาหาเสียงก็ยิ่งเลวกันไปใหญ่เอาเรื่องเขาพระเจ้าพรหมเลยไม่ไปถึงไหน ก็มาจอดกันอยู่แค่เรื่องของผู้แทนราษฎรแต่ยังไม่จบ นั่งงวดข้างหน้าพ่อจะเล่าถึงผู้แทนที่ดีสักคนหนึ่งให้ลูกฟัง ทั้งนี้ได้เป็นประโยชน์สำหรับโลกสำหรับหน้านี้เทปก็หมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะฟังงวดหน้ากันต่อไป